กรุงเทพติดอันดับเมืองที่เน็ตเร็วสุดประจำปี 2025 เทียบชั้นเมืองใหญ่อย่างนิวยอร์กและไทเป Samsung พร้อมอัปเดต Galaxy S26 Ultra ชาร์จไวขึ้นกว่าเดิมพร้อมกล้องเซ็นเซอร์ใหม่ เป็นเรื่องแล้วเมื่อพนักงาน iStudio 7 แอบขโมยภาพถ่ายของลูกค้าจากเครื่องหลังจากที่มาใช้บริการโอนถ่ายข้อมูล iPhone 17 Pro พร้อมจัดเต็มชุดกล้องหลังอัปเดตใหม่ ซูมไกลถึง 8 เท่า พร้อมกับตัวเครื่องจริงที่หลุดออกมาหลังจากมีคนพบเห็นพนักงานนำออกมาทดสอบ ใกล้เปิดตัวแล้ว vivo V60 ได้ชุดกล้องไซส์ใหม่ พร้อมกับแบตเตอรี่จัดเต็ม 6,500 มิลลิแอมป์ Pixel 10 Series ใกล้เปิดตัวเร็วนี้ ตัวเครื่องดีไซน์เหมือนเดิมทั้ง Pixel Pro และ XL รวมถึงตัว 4 ด้วย งานนี้ราคาเปิดตัวใกล้เคียงของเดิม Windows 11 ประกาศอัปเดตครั้งใหญ่พร้อม 10 ฟีเจอร์ใหม่ จะมาใน Windows 11 25 S2 สบายดีนะครับ ได้เวลาอัปเดตข่าวสารไอทีกับพวกเราทีมงานดรอยแซนในรายการหิวข่าว ก่อนจะไปข่าวแรกฝากกดไลค์กดแชร์ หรืออยากสนับสนุนก็สามารถกดสมัคร Membership กับทางช่องได้ Honor Pad X7 แท็บเล็ตราคาประหยัดนะครับ กับไซส์น่าพกพามากๆ ขนาดจอ 8.7 นิ้วนะครับ เปิดตัวมาเรียบร้อยครับ เรียกว่าเป็นขนาดที่เหมาะสำหรับการใช้งานมือเดียวด้วยนะครับกำลังพอดีกับการอ่านอีบุ๊กหรือว่าจะดูพวกสตรีมมิ่งต่างๆ ก็สะดวกครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 7,020 มิลลิแอมป์แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยราคาคร่าวๆ เปิดมาประมาณ 4,000 บาทเท่านั้นเอง โดยตัว Honor Pad X7 รุ่นนี้นะครับ เลือกใช้หน้าจอ 8.7 นิ้วก็จริง แต่ว่ามี refresh rate สูงถึง 90 Hz ด้วย ส่วนชิปเซ็ตเลือกเป็น Snapdragon 680 ครับ เอาจริงก็เป็นชิปที่เก่าแล้วนิดนึงครับ แต่ถ้าเกิดดูจากช่วงราคาก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน ในส่วนของ RAM นะครับ เริ่มต้น 4 GB ความจุ 128 กล้องหลัง 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านนะครับ ลำโพงคู่สเตอริโอ โดยราคาที่เปิดมาในฝั่งตะวันออกกลางครับ ประมาณ 3,800-3,900 บาทเท่านั้นครับ ถือว่าเป็นแท็บเล็ตไซส์พกพาที่ราคาน่าสนใจเลย ส่วนมือถือสุดอินดี้ Nothing Phone 3 ก็เปิดตัวเปิดราคาในบ้านเราเรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับตัวเครื่องสีขาว แล้วก็ลวดลายด้านหลังที่แปลกแตกต่าง การจัดวางกล้องที่ unique มากๆ ตัวของ Glyph Matrix รอบนี้เปลี่ยนแล้วครับ จากที่เป็นดวงไฟกลายเป็นหน้าจอ LED นะครับ ที่เอาจริงก็มีกิมมิคลูกเล่นเยอะเหมือนกัน โดยสเปคของ Nothing Phone 3 ก็มาพร้อมกับจอ AMOLED 6.67 นิ้วนะครับ ความลึกสี 10 บิต สว่างสูงสุด 4,500 nit นะครับ refresh 120 Hz ชิปเซ็ตเป็น Snap 8S Gen 4 ชุดกล้องหลัง 3 ตัวคือ 50 ล้าน ทั้งตัวกล้องหลัก Ultra Wide และก็ Telephoto เช่นเดียวกับกล้องหน้าเซลฟี่ครับ 50 ล้านเหมือนกัน โดยราคาที่เปิดมาในบ้านเรานะครับ 7,999 บาท ในตัวที่เป็นความจุ 256 นะครับ แล้วก็ตัว 512เนี่ยอยู่ที่ 39,999 บาท แต่นี่คือเห็นว่าช่วงแรกในการจับจองเนี่ยมีโปรอัพความจุแล้วก็มีโค้ดลดด้วยนะครับ เห็นไปกดกันมาเนี่ยเหลือแค่ประมาณ 20,000 กลางๆ เท่านั้นเอง เช่นเดียวกับตัวของหูฟัง Headphone 1 นะครับ รอบนี้ก็เปิดตัวมาแล้ว ราคาก็เซอร์ไพรส์จากตอนแรกคิดว่าน่าจะแตะหมื่นครับ ออกมาแค่ 8,999 บาทเท่านั้น ใครอยากเห็นสเปคเต็มๆ และข้อมูลการใช้งานนะครับ ไปดูที่ droidsans ได้นะครับ เรามีรีวิวให้ชมกันแล้วนะครับ ทั้งตัว Nothing Phone 3 แล้วก็ Headphone 1 ด้วย ใครว่าเมืองไทยเน็ตช้านะครับ เมื่อล่าสุด Ookla ได้ประกาศจัดอันดับครับ กรุงเทพติดใน top 10 นะครับ เมืองที่เน็ตเร็วสุดประจำปี 2025 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 276 เมกะบิต per sec นะครับ เรียกว่าเร็วแรงเทียบชั้นเมืองใหญ่อย่างไทเปและนิวยอร์กกันเลย ส่วนของประเทศไทยก็อันดับดีไม่ได้แพ้กันนะครับ อยู่อันดับ 11 โดยมีค่าความเร็วเฉลี่ยนะครับ 252.97 เมกะบิต per sec นะครับ หลักๆจะเป็นการเช็คเรื่องของค่าดาวน์โหลด โดยความเร็วเฉลี่ยอันดับ1นะครับ ตอนนี้เป็นลียงของฝรั่งเศสนะครับ 347 เมกะบิต รองลงมาก็คืออาบูดาบี แล้วก็อันดับ 3 เป็นของวอลปาไรโซ อันนี้อยู่ในประเทศชิลี ส่วนในฝั่งความเร็วเน็ตมือถือนะครับ ไทยอาจจะไม่ติดใน top 10 ก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าดูจากพวกบรรดาแพ็กเกจที่บ้านเรานิยมใช้กันเนี่ย มันจะมีเรื่องของคอขวดอยู่อย่างเช่น เราเลือกซื้อเน็ตที่ความเร็วสูงสุด 4 เมก 10 เมก หรือว่า 20 เมกนะครับทำให้เรื่องของความเร็วในการใช้งานเนี่ยก็จะมีตรงนี้มาจำกัดด้วย เพราะฉะนั้นผลการทดสอบเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องของความเร็วสูงสุดบนเน็ตมือถือทำให้เราไม่สามารถจะมาติดอันดับ top 10 ได้นะครับ หลังจากมีข่าวรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายนะครับ อันนี้เอาจริงเรื่องของระบบการเข้าออก การข้ามระบบเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำได้แบบไร้รอยต่อนะครับ ต้องมีการใช้บัตรคนละประเภทอยู่ อย่างล่าสุดบัตร Mangmoom ครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยเป็นบัตรชนิด EMV ครับ สามารถใช้ในการนั่งรถไฟฟ้านะครับ สายสีน้ำเงิน สีม่วง สีเหลืองชมพู สายสีแดงนะครับ แล้วก็สามารถใช้ในการจ่ายค่ารถเมล์นะครับ รถบขส ขสมก รวมถึงเห็นว่าตอนนี้สามารถเอาไปใช้ในการจับจ่ายใช้สอยผ่านเรื่องของแอปช้อปปิ้งออนไลน์ ไปแตะขึ้นทางด่วนโทเวย์พวกนี้ก็ได้ด้วยนะครับ โดยตัวบัตรเนี่ยสามารถไปทำการซื้อได้ที่สถานีรถไฟฟ้า MRT นะครับ ราคา 150 บาท มีการแยกประเภทบัตรนะครับ เป็นผู้ใหญ่ ผู้สูงวัย แล้วก็เด็กนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้บริการค่าบริการด้วย เมื่อซื้อมาแล้วอยากใช้งานก็สามารถเติมเงินนะครับ ผ่านแอปเป๋าตังผ่าน QR Code หลังบัตร หรือว่าเติมที่สถานี MRT ก็ได้ โดยตัวบัตร 150 บาทนะครับ จะมีค่าธรรมเนียมออกบัตร 50 บาท และเราจะได้มูลค่าในบัตร 100 บาทสำหรับการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้ซื้อตอนนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้จะขึ้นราคาเป็น 250 นะครับ ข่าวใหญ่ในวงการชิปเซ็ตนะครับก็คือ Samsung คว้าดีลนะครับมูลค่า 16,500 ล้านเหรียญนะครับจาก Tesla ในการผลิตชิปเซ็ตหรือว่ากลุ่มพวกเซมิคอนดักเตอร์ให้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า Samsung หั่นราคาครับยอมสู้โดยลดค่าชิปนะครับต่ำกว่าคู่แข่งอย่าง TSMC ถึง 20% จากสัญญาฉบับนี้นะครับทำให้ Samsung เนี่ยจะผลิตชิปเซ็ตให้กับ Tesla ยาวไปถึงปี 2033 แล้วก็แม้ว่ารายละเอียดของตัวชิปไม่ได้มีการระบุว่าเป็นชิปอะไรก็คาดว่าจะเป็นตัวของ AI 6 นะครับโดยคิดว่าน่าจะผลิตบนเทคโนโลยี 2 นาโนเมตรโดยนับเป็นเทคโนโลยีล่าสุดนะครับเพราะถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยตอนชิป AI 4 Tesla ก็ให้ Samsung ผลิตให้นะครับแต่ว่าตอน AI 5 กลายเป็นฝั่ง TSMC ที่ได้ไปตอนนี้ Samsung ก็เหมือนกับได้ดีลกลับมานอกจากนั้นครับประเด็นที่เฮ้ย Qualcomm เองก็ดูเหมือนว่ายังไม่ตัดชื่อ Samsung ออกจากการผลิตชิป Snapdragon 8 Elite รุ่นที่ 2 นะครับเห็นว่าอาจจะเป็นเรื่องของมูลค่าแล้วก็ราคานี่แหละที่ Samsung เหมือนกับจะเสนอเรื่องของต้นทุนที่ต่ำกว่าครับส่วนชิปเซตในฝั่งเรือธง Exynos 2600 นะครับที่ตอนนี้กำลังเริ่มทดสอบแล้วก็ผลิตที่ 2 นาโนเมตรกันแล้วนะครับเห็นว่าการทดสอบครั้งล่าสุดมีผล test ออกมาบน Geekbench แล้วก็ 3D Mark ด้วยโครงสร้างตัวชิปนั้นครับเป็นแบบ 10 แกน1บวก2บวก5บวก2นะครับก็คือจะมีตัว core ที่แบบว่าแรงสุดๆเนี่ย 3.5 GHz อยู่ 1 core นะครับที่เหลือจะเป็น 2.96 GHz 3 core แล้วก็ 2.46 อีก 6 core ด้วยกัน คะแนน 3D Mark ก็ถือว่าทำไปได้ 3,135 คะแนนครับบนการ test Steel Nomad Lite แล้วก็ถ้าเกิดดูจากคะแนนรวมๆค่าเฉลี่ยกันนะครับใกล้เคียงกับตัว Snapdragon 8 Elite อยู่เหมือนกันโดยมีคะแนนในฝั่งของ GPU ที่ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าแรงกว่าถึง 15% พร้อมกันนั้นนะครับ Samsung เลือกพัฒนาระบบ Heat Path Block นะครับที่เป็นลักษณะของ POP วางไว้บนแพ็กเกจตัวชิปเซตด้วยเพื่อให้ตัวชิปนั้นสามารถทำงานและก็เร่งความเร็วแรงได้มากขึ้นโดยมีชุดระบายความร้อนนะครับแปะมาช่วยลดปัญหาเรื่องของอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นของตัวชิปเซตได้นั่นเองโดยทางฝั่ง Samsung นะครับเลือกใช้เทคโนโลยีใหม่ครับที่เรียกว่า Fan Out Wafer Level Package HPB นะครับที่ช่วยดึงความร้อนออกมาจากชิปได้โดยตรง ซึ่งงานนี้ถ้าเกิดออกมาแล้วนะครับสามารถคุมเรื่องของประสิทธิภาพความเร็วแรงและความร้อนได้ด้วยเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจและอาจจะเป็นคู่แข่งกับบรรดา MediaTek แล้วก็ Qualcomm ได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวมารอตามดูกัน Samsung Galaxy Z Fold 7 จอพับสุดบางเบาครับเพิ่งจะวางจำหน่ายกันไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ตัวเครื่องก็ถึงมือ JerryRigEverything แล้วนะครับผมพร้อมทดสอบแบบจัดเต็มในส่วนของจอนอกจอในนะครับพวกนี้การทดสอบการขีดข่วนก็ถือว่าเป็น standard มาตรฐานของพวกสมาร์ทโฟนทั่วไปครับทั้งการทานของตัวกระจกหรือว่าตัวฟิล์มเองก็ตามแต่จุดที่หลายๆคนโฟกัสรวมถึงผมเองด้วยนะครับก็คืออยากรู้ว่ามันสามารถหักครึ่งได้ไหม แล้วนายเจอรี่ก็จัดให้เราดูแบบเต็มที่ครับคือแกออกแรงแบบจัดเต็มเลยนะครับพยายามบีดเครื่องพยายามจะหักเครื่องให้เป็น2ท่อนแต่ปรากฏว่าไม่ขาดครับไม่หักออกจากกันแถมตัวเครื่องก็ดีดกลับด้วยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยสามารถกลับมาใช้งานได้เฉยเลยครับงานนี้เรียกว่าเจ้า Z Fold 7 ถือว่าแกร่งและก็แข็งแรงเกินกว่ารูปลักษณ์ที่ดูเบาและก็บอบบางอีกต่างหาก ตอนนี้ก็เริ่มมีข้อมูลของ Samsung Galaxy S Series ออกมาแล้วนะครับปีหน้าจะเป็นคิวของ Galaxy S26 จากตอนแรกที่มีข่าวว่าชุดเซ็นเซอร์กล้องอาจจะไม่อัปเดตหรือเปล่าเพราะตัวเลขมัน200ล้านพิกเซลเหมือนเดิมแต่ตอนนี้นะครับมีรายงานเพิ่มมาแล้วว่าตัวเซ็นเซอร์หลัก200ล้านพิกเซลเนี่ยจะเลือกใช้เป็นเซ็นเซอร์รุ่นใหม่นะครับ HP2 Plus ที่สามารถจะรับแสงได้มากขึ้นด้วยก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันรวมถึงการที่จะมีการปรับดีไซน์โมดูลกล้องใหม่ครับเพื่อรองรับชุดเซ็นเซอร์ใหม่ที่น่าจะมีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยและครั้งนี้นะครับในส่วนของชื่อรุ่นเห็นว่า Samsung มีการเปลี่ยนแปลง Line Up ของ Galaxy S ถ้าเกิดตอน S25 เราจะคุ้นว่ามี S25 25 Plus แล้วก็ S25 Ultra นะครับแต่การมาของ Galaxy S25 Edge เนี่ยที่น่าจะถูกนำมาแทนที่ตัวของ Plus นะครับก็เลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลง Line Up ของ Galaxy S26 ใหม่ ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือดูเหมือนว่าอาจจะมีการใช้ชื่อรุ่น Pro เพิ่มเข้ามาอีกทำให้ตอนนี้นะครับข่าวล่าสุดต้นปีหน้า Samsung น่าจะเลือกเปิดตัว Galaxy S26 เริ่มจากรุ่น Galaxy S26 Pro Galaxy S26 Edge แล้วก็ Galaxy S26 Ultra ครับมีการเปลี่ยนชื่อใหม่แบบนี้ไม่รู้ว่าทำให้คนสับสนหรือเปล่านะครับแต่ไงเดี๋ยวต้องรอดูเรื่องของขนาดตัวเครื่องชุดกล้องความบางเบาแล้วก็หน้าจอรวมถึงตัว Ultra เนี่ยยังมี S Pen อยู่ด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไว้รอตามข่าวของ Samsung Galaxy S กันต่อคาดว่าช่วงปลายปีเนี่ยข้อมูลน่าจะแน่นขึ้นกว่านี้อีกแต่ที่แอบเซอร์ไพรส์ก็คือนะครับอยู่ดีๆเว่ยป๋อ Account ของ Apple Support ในจีนนะครับผมก็ได้โพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับ Apple Store แต่ภาพที่ถูกแนบมาด้วย หรือเป็นลิงก์แนบมาก็ไม่แน่ใจนะครับ กลับเป็นโฆษณาของตัว Samsung Galaxy Z Flip 7 โอ้โห งานนี้คืองงไปเลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เอเจนซี่ทำผิดหรือเปล่า หรือว่ามีการไปก๊อปปี้แปะลิงก์มาแล้ว มันไปดึงเอาภาพของ Samsung เข้ามานะครับทำให้โพสต์ตัวนี้ถูกลบออกไปอย่างรวดเร็วครับ แต่ก็ชาวเน็ตยังคงไวอยู่แคปภาพทันนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานครับก็มีรายงานจากตัวระบบของเว่ยป๋อนี่แหละ ที่เลือกภาพเลือกดึงรูปหรือดึง media มาแปะเอาไว้เนี่ยผิดนะครับ เรียกว่าก็เป็นข่าวฮาๆนะครับผมประจำสัปดาห์กันแล้วกัน ส่วน iPhone 17 Pro นะครับ แม้ว่าตอนนี้ Apple จะมีเรื่องของการดำเนินคดีกับจอห์น พรอสเซอร์นะครับที่ชอบปล่อยข้อมูลนะครับที่แม่นเป๊ะๆเอาจริงคือเหมือนกับมีสายอยู่ข้างใน แล้วก็มีคนขโมยข้อมูลไปให้เขานะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่ามีพนักงาน Apple นี่แหละ เอาเครื่องไปทดสอบไป test แล้วมีคนแอบถ่ายรูปมาได้ครับ ก็คือไม่ต้องรอให้มีนักข่าวหรอกไม่ต้องมี leaker เดี๋ยวพนักงาน Apple ก็หลุดเองนะครับ แต่เรื่องนี้เอาไว้ก่อน ข้อมูล iPhone 17 Pro นะครับ ตอนนี้มีเรื่องของชุดกล้องที่น่าจะอัปเกรดอีกทีหนึ่งด้วย อย่างตัวเลนส์ telephoto นะครับ อาจจะใส่ Optical Zoom เพิ่มเป็น 8 เท่านะครับ พร้อมกับตัวเลนส์อาจจะขยับได้ด้วยหรือเปล่า เพื่อให้สามารถซูมได้ไกลขึ้นและซูมได้หลายระยะนะครับ ส่วนตัวแอปกล้องเนี่ยเห็นว่าจะมีการเติมโหมด Pro เข้าไปอีก ให้เหมาะกับคนที่แบบเป็นสายคอนเทนต์ สายถ่ายวิดีโอ สายถ่ายพวกฟิล์ม cinema อะไรแบบนี้ไปเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นแอปแยกออกมา หรือว่าจะเป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามาในตัวของ Camera และก็จะเพิ่มปุ่มควบคุมกล้องเข้าไปอีก คือตอน Camera Control นะครับ ก็โดนคนบ่น แล้วก็ผมคิดว่าหลายคนไม่น่าจะได้ใช้ปุ่มลึกเกินไป อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีการปรับตำแหน่งย้ายตรงไหน หรือเพิ่มอะไรเข้าไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไว้เราดูอีกครั้งหนึ่งกับตัวของ iPhone 17 นะครับ รอบนี้มีหลายสี และสีที่น่าจะเป็นไฮไลท์หลายๆคนก็คือตัวของสีใหม่ที่ออกแนวมาออกส้มๆแดงๆ แนวเหมือนกับเป็นพวกบรอนซ์เหมือนกันนะฮะ ส่วนประเด็นที่กำลังเป็นดราม่าในบ้านเรานะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยพบว่ามีพนักงานของ iStudio 7 นะครับ แอบนำข้อมูลของลูกค้าที่เอาเครื่องมาขอให้ช่วยโอนถ่ายข้อมูล ย้ายจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่ ซื้อเครื่องใหม่แล้วย้ายข้อมูลให้หน่อยนะครับ ถูกนำออกไปแล้วก็เหมือนกับมีการไปส่งในกลุ่มแชร์กัน เสร็จแล้วภาพพวกนี้นะครับ อาจถูกนำไปโพสต์ เอาไปตั้งเป็น status หรือแม้แต่เอาไปตั้งเป็น Account Tinder นะครับ เหมือนกับเอาภาพไปหลอกใช้งาน คือเอาจริงๆแค่เรื่องของการขโมยภาพออกไปจากตัวเครื่องลูกค้าเนี่ยก็ผิดแล้วนะครับ นี่ยังเอาไปใช้งานต่ออีก แล้วดันมีกลุ่มพนักงานหรือว่ากลุ่มที่เหมือนกับสร้างขึ้นมาเพื่อการนี้อีกต่างหากครับ โดยต้นเรื่องเริ่มมาจากเพจ Road to Universe นะครับ ที่โพสต์เล่าข้อมูลของลูกค้ารายหนึ่งที่เอาเครื่องไป ใช้บริการที่ Studio 7 สาขาเซ็นทรัลภูเก็ตนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเฮ้ยภาพเขาเนี่ยโดน AirDrop ออกไป หลังจากนั้นครับไม่นานก็บอกว่าไม่ได้มีแค่เซ็นทรัลภูเก็ตนะครับแต่ว่าเกิดเหตุการณ์คล้ายกันที่ Studio 7 สาขาโรบินสันฉะเชิงเทราด้วย ตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครตามข่าว จะเห็นว่าทางฝั่งของ Studio 7 ได้ออกมาเป็นหนังสือนะครับแถลงขอแสดงความเสียใจ ขอโทษ แล้วก็เห็นว่ามีการไล่พนักงานกลุ่มนั้นออกไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีการชดเชยเรื่องความเสียหายยังไง ส่วนกลุ่มที่รู้สึกว่าการกระทำนี้มันไม่โอเคมากๆ โดยเฉพาะเป็นการทรยศต่อ motto หลักของทางฝั่ง Apple นะครับว่าข้อมูลเป็นเรื่องความสำคัญสุดๆ ก็เหมือนกับจะมีการเรียกร้องให้ทางฝั่ง Apple Thailand นะครับดำเนินการเลยว่าเฮ้ยนี่มันละเมิดกฎผิดกฎหรือเปล่า คุณถอนออกจากการเป็น Authorized Dealer หรือว่าเป็นคนขายเครื่อง iPhone ได้เลยไหมนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะมี action ยังไงออกมานะครับ ทั้งจากทาง Apple ด้วย แล้วก็ทาง Studio 7 ด้วยนะครับ ส่วนปัญหา AI ใต้ร่มของ Apple ก็ยังไม่จบนะครับ หลังจากที่มีหลายข่าวหลายกระแสถึงความเปลี่ยนแปลง ความล่าช้าของ Siri เอง หรือแม้แต่การที่จะพร้อมไปหยิบเอาพวก Open Source หรือโมเดล AI อื่นมาใช้งานแทนทีมพัฒนาหลักนะครับทำให้ตอนนี้เหมือนกับว่าคนในทีมก็เสียกำลังใจหมดความเชื่อมั่นกันไป จนเกิดปัญหาสมองไหลนะครับ นั่นก็คือพนักงาน Apple ลาออกต่อเนื่อง บางคนก็ถูกดึงตัวไปร่วมทีมของ Meta นะครับ เรียกว่าตอนนี้ Apple นั้นเสียพนักงานคนสำคัญไปมากถึง 4 คนภายในเวลาแค่เดือนเดียว โดยพนักงานกลุ่มนี้นะครับก็ได้รับข้อเสนอล่อตาล่อใจแหละจากทางฝั่ง Meta ส่วน Apple เองก็จริงพยายามรั้งไว้เหมือนกันนะครับ มี offer เสนอขึ้นเงินเดือนให้ แต่ดูเหมือนว่าเมื่อองค์กรหรือว่าลักษณะโครงสร้างในการพัฒนา AI ในบริษัทเนี่ยมันไม่แน่ชัด ก็เลยทำให้ตอนนี้นะครับเขาก็เลยเลือกที่จะลาออกไปทำงานกับที่ใหม่ดีกว่า ด้านแซมอัลแมนนะครับผม CEO ของ OpenAI ก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะมีการเผยโฉม GPT-5 นะครับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดในเดือนสิงหาคมนี้ โดยความรู้สึกของเขาต่อ GPT-5 นะครับโอ้โหมันฉลาด มันเก่งและมันสมบูรณ์แบบมาก จนไม่คิดว่าจะมีคนหรือว่าใครรวมถึงเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่น่าฉลาดไปกว่า AI แล้ว การมาของ GPT-5 หรือว่า ChatGPT 5 นะครับ รอบนี้คือมันไม่ได้เป็นแค่การเปลี่ยนผ่านจาก 4 4o เพราะว่าตอนนี้ครับมันเป็นการรวมโมเดลที่มีทุกความสามารถ ซึ่งสามารถทำได้ทุกอย่างทำได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Multimodal นะครับ ความจำพวก Memory ก็สามารถใช้งานได้จริง รวมถึงการให้เหตุผลขั้นสูงที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็เที่ยงตรงมากขึ้นด้วย ลดปัญหาการถามแล้ว เจอว่า ChatGPT มันมีนิสัยแปลกๆ หรือว่าแถมโน หรือว่าหลอนไปเรื่อยๆนะครับ เห็นว่าแก้พวกนี้หมดแล้ว แต่ของจริงนั้นจะดีแค่ไหนทำงานได้ระดับไหนแล้วก็ต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวสิงหาคมนี้น่าจะรู้กันครับ จากการที่อเมริกาได้ผ่อนปรนเรื่องของการส่งออกชิป AI นะครับไปยังจีนทำให้ NVIDIA ตอนนี้ก็ได้รับผลประโยชน์ไปเต็มๆครับ สามารถกลับมาขายตัวชิป H2O ได้อีกครั้งหนึ่งจากออเดอร์ล่าสุดที่ได้มาครับ สต็อก 600,000 700,000 ชิ้นเนี่ยคงไม่พอแน่ๆ ก็เลยสั่ง TSMC ผลิตเพิ่มอีก 300,000 ชิ้นเลยนะครับ แม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการกำหนดแบบตายตัวนะครับผมว่าขายได้เมื่อไหร่อะไรยังไง แต่ดูเหมือนกับว่าเจนเซ่นหวงก็คุยกับทรัมป์มาแล้ว ว่าเดี๋ยวส่งได้แน่นอนก็เลยสั่งผลิตเพิ่มเลย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือทางฝั่งจีนก็แอบสงสัยครับว่าเอ๊ะทำไมเจ้าชิป H2O เนี่ยมันมีระบบ tracking หรือว่าติดตามตำแหน่งติดมาด้วยนะครับ อันนี้ก็เห็นว่า NVIDIA นั้นมีใส่ไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเกิดมีหลายเคสหลายกรณีกับการที่มีประเด็นการลักลอบการขโมยไปจำหน่าย โดยไม่ถูกต้องตามช่องทางนะครับ ก็เลยต้องมีตัวนี้ใส่เอาไว้ ถ้าเกิดมองดูทางฝั่งจีนก็รู้สึกว่านี่เหมือนกับเป็นระบบ backdoor หรือเปล่าที่สามารถจะรีโมทเข้ามาติดตามตำแหน่งเช็ค location หรือว่าปิดการทำงานจากระยะไกลได้นั่นเองครับ ใกล้จะมาแล้วครับกับ vivo V60 ที่ล่าสุดตอนนี้นะครับมีข้อมูลปรากฏขึ้นบนหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่บางที่สุดนะครับในกลุ่ม Mid Range ด้วย แต่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุมากถึง 6,500 มิลลิแอมหน้าจอ OLED นะครับ โดยชิปเซตนั้นคาดว่าจะเป็น Snap 7 Gen 4 และก็ชุดกล้องหลัง ZEISS นั่นเองครับ โดยระบบปฏิบัติการน่าจะมีการอัปเดตเป็น Funtouch OS เวอร์ชัน16 โดยอยู่บน Android 16 ด้วย เรียกว่าได้เวอร์ชันล่าสุดกันไปเลย ส่วนกำหนดการเปิดตัวและวันเวลานะครับ เห็นว่าที่อินเดียนั้นกำลังจะมีขึ้นในวันที่ 12 สิงหาคมนี้ ส่วนในบ้านเราเดี๋ยวต้องรอดูกันครับ คาดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้แหละ เพราะถ้าเกิดเช็คจากข้อมูลต่างๆ แล้วปกติบ้านเราก็จะเปิดตัวไม่ได้ห่างจากฝั่งอินเดียหรือว่าสิงคโปร์มาเลเซียสักเท่าไหร่นัก Google Pixel 6a นะครับเจอเคสเครื่องแบตร้อนจนระเบิดอีกแล้วนะครับ แม้ว่าก่อนหน้านี้ Google เคยมีการแจ้งเอาไว้ว่าจะมีการออกเฟิร์มแวร์มาเพื่อแก้ไขช่วยปรับลดแรงดันของการชาร์จ เพื่อป้องกันแบตเตอรี่ overheat นะครับ แต่กับเคสล่าสุดนะครับ เห็นเจ้าของบอกว่ามีการอัปเดตซอฟต์แวร์ไปแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเครื่องก็ยังเกิดปัญหาไฟลุกนะครับ ผมมีควันพุ่ง แล้วก็ปุ้งระเบิดออกมานะครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นตอนที่กำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่ เอาจริงๆ เมื่อปลายสัปดาห์ก่อนนะครับ คณะกรรมการของผู้บริโภคแห่งออสเตรเลียเนี่ยก็ได้มีการออกคำสั่งขอเรียกคืน Pixel 6a ตามรอย Pixel 4a ที่มีการขอเรียกคืนไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่เจ้าของเขาก็รู้สึกว่าเขาอยู่ไกลเดินทางไม่สะดวก รวมถึงมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่บอก Google จะแก้ไขให้แล้วนี่นา ก็เลยไม่ได้เดินทางไปขอคืนเครื่อง หรือว่าขอรับเงินคืนนะครับ ส่วนในบ้านเรานะครับ ยังสามารถลงทะเบียนรับเงินชดเชย 150 เหรียญได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของ Google เอง แต่นี่ต้องเช็คก่อนว่าเป็นล็อตที่มีปัญหาหรือเปล่า รวมถึงแนะนำว่าไม่ควรเอาเครื่องนี้ไปใช้งานต่อ เว้นจะมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ซะก่อน ภาพชุดใหญ่ของ Pixel 10 ตอนนี้หลุดออกมาแล้วนะครับผม โดยเป็นทางของ e v l e a k นะครับ เจ้าเดิมที่โพสต์ภาพโปรโมทออกมา ซึ่งเอาจริงแล้วด้วยความที่ตัวเครื่องมันดีไซน์เดิมเนี่ย ใช้ภาพอันเดิมก็ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ วันที่ 20 สิงหาคมนี้ครับ จะเปิดตัวกันแล้วแน่นอน ทั้ง Pixel 10 Pixel 10 Pro 10 Pro XL แล้วก็ Pixel 10 Pro 4 นะครับ รอบนี้ก็มีสีเพิ่มเติมเข้ามา อย่างเช่นตัวสีเทา ก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียกว่า Moonstone หรือไม่ก็ Sterling นะครับ ส่วนตัวสีเขียว Jade แล้วก็มีสีน้ำเงิน Indigo เอาจริงโทนสีมันก็จะคล้ายกับตัวเดิมนี่แหละ แต่เหมือนกับปรับเฉดนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ส่วน Pixel Watch ก็จะมีรุ่นใหม่ด้วย ส่วนเรื่องของราคาเห็นว่ารอบนี้เปิดมาเท่ากับของเดิมนะครับ แต่ว่าตัวสเปคเริ่มต้นเนี่ยจะขยับขึ้นมาเป็น 256 ไม่น่าจะมี 128 แล้วในบางรุ่น แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับไลฟ์สดพร้อมกันได้ที่ช่อง droidsans นะครับ 20 สิงหาคมนี้ครับ กับการเปิดตัว Pixel 10 Series ดูเหมือนว่าฝั่ง Mid Range นะครับสมาร์ทโฟนตัวกลางๆเนี่ยถ้าเป็นค่ายจีนก็จะแข่งเรื่องแบตเตอรี่กันมากๆเลยขิงกันใหญ่ ล่าสุด Redmi 15 5G นะครับจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 7,000 มิลลิแอมป์ซึ่งกำหนดการเปิดตัวในอินเดียคือ 19 สิงหาคมนี้ ชิปเซ็ตจะเป็น Snapdragon 6s Gen 3 นะครับ มาพร้อมกับ HyperOS เวอร์ชัน2 คาดว่ายังเป็น Android 15 อยู่หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับ พร้อมกับนี่แหละครับ แบตเตอรี่ความจุ 7,000 มิลลิแอมป์กับระบบชาร์จไว โดยเฉพาะระบบ Reverse Charge นะครับ สามารถใช้ power bank ได้แล้วแบบจริงจัง เพราะว่า Reverse Charge ได้ถึง 18 วัตต์ สามารถเอาไปชาร์จมือถือหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆได้สบายๆ มาพร้อมกล้องหลังคู่นะครับ ความละเอียดเซ็นเซอร์หลัก 50 ล้านพิกเซล สีสันมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับ Midnight Black Frost White แล้วก็ Sandy Purple สเปคเต็มๆ เดี๋ยวน่าจะมาในวันเปิดตัวนะครับ Windows 11 นะครับ เตรียมอัปเดตครั้งใหญ่กับ 10 ฟีเจอร์ใหม่ในเวอร์ชัน 25S2 นะครับ ถ้าเกิดดูจากพวก 10 ฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามานั้นหลักๆ ก็จะมีตัวของ Start Menu โฉมใหม่นะครับ ที่จัดวางแอปพลิเคชันเรียงใหม่ ให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เห็นเป็นไอคอนแอปพลิเคชัน กดเรียกกดเปิดได้สะดวกกว่าเดิม มีการเพิ่มออปชัน Phone Link เพื่อให้สามารถเชื่อมต่อมือถือกับตัวของ Windows ได้สะดวกกว่าเดิม มี Adaptive Power Saver Mode นะครับ ช่วยประหยัดพลังงาน ปรับการเปิดปิดเองได้ตามอัตโนมัติ มีระบบค้นหาแบบอัจฉริยะนะครับ ในการตั้งค่าหรือว่า Settings แต่นี้ออกแบบมาเฉพาะ Copilot Plus PC เท่านั้น สามารถปรับแต่งหน้าจอ Lock Screen ได้มากขึ้นนะครับ เพิ่มเติมใส่วิดเจ็ตเข้าไป ที่น่าสนใจคือตัวระบบ Passkey นะครับ ที่ออกแบบใหม่ เพื่อให้สามารถจัดการ Password ได้ดีขึ้น ใครอยากเห็นข้อมูลฟีเจอร์ใหม่ทั้งหมดนะครับว่ามีอะไรบ้าง ยังไงฝากติดตามที่หน้าเว็บไซต์ droidsans ได้นะครับ มีการเขียนสรุปเอาไว้ให้แล้ว กลายเป็นข่าวที่สะเทือนวงการไอทีนะครับผมเมื่อล่าสุดเนี่ยพบว่ายอดผู้ใช้งาน Linux อยู่ดีๆก็เพิ่มขึ้นเป็น 5% จากข้อมูลของ StatCounter นะครับ ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีตัวเลขถึงระดับนี้เลย แต่ว่าตอนนี้กลับมาครองตลาดเดสก์ท็อปขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 5% แล้ว ส่วน Windows ก็มีสัดส่วนลดลงอยู่เรื่อยๆนะครับ แม้ว่าจะช้าแต่ก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ 63.2% มีการคาดการเอาไว้นะครับว่าอาจจะเป็นประเด็นที่ Windows 10 ยกเลิกการสนับสนุนนะครับ บางส่วนก็รู้สึกไม่ค่อยโอเค แล้วก็ตัว Windows 11 เองก็มีการจำกัดเรื่องของฮาร์ดแวร์ในการอัปเดตด้วย ก็เลยตัดสินใจครับ เปลี่ยนไปลงติดตั้งเป็น Linux แทน ทำให้ยอดผู้ใช้งานหรือว่าส่วนแบ่งตลาดของ Linux เด้งขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ ใครที่ชอบพวกเครื่องเล่นเกมพกพานะครับ Ayaneo นะครับน่าจะเป็นอีกค่ายหนึ่งที่หลายคนคุ้นชื่อหรือว่าคุ้นหูกันอยู่ โดยตอนนี้นะครับมีการเปิดตัวรุ่นใหม่ Ayaneo Pocket DS เป็นตัวเครื่องเล่นเกมที่เอาจริงดีไซน์ก็คล้ายกับ Nintendo DS ครับ คือเปิดฝาขึ้นมาได้มี 2 หน้าจอแยกกันใช้งานนะครับ แล้วก็มีปุ่มกดการควบคุม control นี่เหมือนกับเครื่องเกมเลยนะครับ เรียกว่าสะดวกน่าใช้มากๆเหมือนกัน สเปคของเจ้า Ayaneo DS นะครับ รุ่นนี้คือได้ชิปเซตอย่างตัว Snapdragon G3X Gen 2 เผื่อใครไม่คุ้นชื่อนะครับ อันนี้เป็นซีรีส์ของทาง Qualcomm พัฒนาขึ้นมาเพื่ออุปกรณ์เครื่องเล่นเกมพกพาเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ เห็นว่าตอนนี้เปิดให้จองกันแล้ว แล้วก็จะมีการไปโชว์ตัวเครื่องของจริงในเกม China Joy 2025 ที่บูธ Qualcomm กันด้วย วันเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับในรายการหิวข่าว ยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานดรอยแซนด้วยนะครับ